Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lah. Hari ni kita ada jalan pemuda dah. Pemuda Kropinang. Tu kita nak pergi lah, tadi kita pergi Halabala dah. Hari ni kita nak pergi lah, lepas tu kita pergi jumpa semua hak demo duk room tu dah. Okey.
Allah Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lah. Hari ni kita ada jalan pemuda dah. Pemuda Kropinang. Tu kita nak pergi lah, tadi kita pergi Halabala dah. Hari ni kita nak pergi lah, lepas tu kita pergi jumpa semua hak demo duk room tu dah. Okey.
Allah Taala bagi hidayah.
Ha, sekarang kita sapa dah deh.
Halabala dah.
Halabala.
Kita nak gi ju tu tagi. Jam MI kita nak gi 87. Lepas tu ล่องแพ lah.
Lepas tu lah ni pun sapa dah deh. Oh, sapa. Kita nak di mana orang ni? Di Najmi ha, Najmi. Najmi ha. Okey. Sapa dah ramai tu. Sapa duk di Najmi. Ni kata muat barang. Dengan nak ye pun boleh beli. อันนั้นคือแพที่เราจะขึ้นฮะ แพที่เราจะขึ้น ก็ไม่เบานะ สองสามชั้นนะ สองชั้นเนาะ สาม tiga ชั้น Duaชั้นก็ Ha, ตอนนี้ duk atah phe lah. Atah phe lah.
Jadi rasa gembira lah. Jadi kita pemuda kita boleh mari jalan bersama dah.
Lepas tu rasa sedap, suka hati dah hari dah.
Suka hati tengok saing ramai-ramai ni nampak gembira belaka lah. Jadi puas hati. Jadi kita mari ni semua baik, kita mari lepas lah.
เบอร์แรกเราจะว่าซุปไก่กะพง
ซุปไก่กะพง
Bang, ซุปไก่สกัด Susah ya, susah ni. Dia malah dia pisah kita koyak tangan yo.
Tak, tak. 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 Tak.
Sama-sama.
ดูนะ โอ้ sedap เต็มที่ dengan pemuda kita lah. Dengan ada belaka, dengan makan, dengan sarah, dengan sorak, dengan apa ada cukup belaka lah. Lepas tu sogo pun rasa tak ada. คือว่ารู้สึกว่ามันเต็มที่จริงๆไง และพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าต้องไปลุยอีกใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเจอพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ วันนี้เราหลับก่อนนะฮะ เจอกันพรุ่งนี้ฮะ โอเคครับ
มา
Selamat pagi.
Selamat pagi awak-awak kawan-kawan
Dengan
dan pemuda kita semua.
Lepas tu hari ni tuan nama dik?
นะวันนี้เช้านี้เราจะไป
อุทยานกันเดี๋ยวเราเหรอ
เข้าอุทยานใช่แต่เดี๋ยวนี้เราต้องเข้าใจว่าอุทยานเขาเก็บค่าเข้าแล้ว
เข้าอุทยาน
คนละ20 บาทหัวละ20 บาท
หัวละ20 บาทค่าเข้า
ถ้าใครจะมานะต้องเตรียมตังไว้ต่างหากเลย
โอเค อันนี้คือรายละเอียดของการเข้าอุทยานใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ แล้วก็ค่าเรือถ้า เรามา เกิน20 คน เขาจะนับค่าเรือเรือละ ลำละ 1,500ค่าเรือจะขนพวกเราเข้าในอุทยานนู่น
ก็คือต่อรอบใช่ไหมหรือว่ายังไงอ่ะ
ไม่ค่าเข้าแล้วก็ค่ากลับ
อ๋อโอเคพร้อมเลย
พร้อมกันเลยของเข้ากลับเลย
โอเค อันนี้คือรายละเอียดของการเข้าอุทยานนะฮะ ก็คือใครจะมาสามารถติดต่อทางพี่เขาได้เลยฮะ
ต้องบอกเขาล่วงหน้าเพราะว่าเขาต้องคุยกับอุทยานไง
อ๋อ โอเค
เราจะต้องคุยประสานกับหัวหน้าอุทยานก่อนว่ามีคนจะเข้าแล้วก็เขาจะจองเรือให้เราเลย แล้วก็สามารถจะผ่านไปได้ และมีรายละเอียดของ
ใช่
ทางนี้เขาก็ไม่สามารถให้เรา
เข้าได้
เข้าไปได้ใช่
ใช่ใช่
ไปดูข้างในอุทยาน
ข้างในของอุทยาน อย่างเช่น
อย่างเช่นอะไร
กระทิงกระทิง
อย่างเช่นจะไปดูสิ่งธรรมชาติต่างๆดูสัตว์
แล้วก็
แล้วก็
เล่นน้ำโต้เดือด
สัตว์
ไปเล่นน้ำตก
น้ำโต้เดือด โต้เดือด
<laughs> น้ำตกอะไรนะ
น้ำตกคลองน้ำใส
น้ำตกน้ำใสนะ Lepas tu kita sapa masa itu kita sampak demo lah. Kita sampak buat dia kata, demo ni tengok ni bek mana. Puasa lah hano demo sapa sini.
ต้นไม้นี้ก็มันอยู่กับป่าตลอดแล้วก็เป็นร้อยร้อยปีแล้วไง
Bawa ni. ปี
ในที่นี้เราก็ทำงานอยู่อุทยานแห่งชาติบาลานสกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและความพืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อันนี้คือต้นอะไรเขาเรียกว่าต้นอะไร
ต้นสมพงษ์อ่ะสมพงษ์ เป็นร้อยปีแล้วแหละ100 ปีขึ้นไปแล้วแหละไม่ใช่ต่ำกว่า100 ปีลงมาไง100 ปีกว่าอะไรแบบนี้ ถ้า
คือเมื่อ
จะนับปีก็จะนับอันนี้ที่โคนยออะไรแบบนี้
ที่อ๋อ
เหมือนนักวิชาการจะนับแบบยังมีถ้านักวิชาการที่เรียนแต่ด้านนี้จะรู้ว่ากี่ปีกี่อะไรเป็น ยอรู้
ประมาณกี่เมตร
60 กว่าเมตรนั่นแหละ
60 กว่าเมตรใช่ไหม
ก็ดูประมาณดูกะดูตั้งแต่นี่ก็กี่เมตรแล้วเนี่ย
สูงมากสูงมากจริง ใช่
ถึงคนเนี่ย
เออใช่
ล่างสุดที่รากมันข้างล่างนี่ก็จะตรงนั้นก็กี่เมตรแล้วนั่นอยู่เลย
อืม
แล้วกะประมาณ10 20 30 คนมาเที่ยวนี่ใช่ไหมเราจะให้มีจิตสำนึกไง
ใช่ อืม
เราช่วยกันอนุรักษ์ไปคนอยู่กับป่า
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่อนุรักษ์อะไรอย่างเดียวครับ คือว่าให้สัตว์ป่าอะไรธรรมชาติให้เราอยู่น้ำตกอะไรเราได้เที่ยวแบบ
Jom.
Ayo ah.
Mudah
Mulai ah.
Ceng.
Ai lah.
Ai ada alai no li kat utuk ah.
และสุดท้ายก็คือเราจะได้เจอมื้อสุดท้ายของพวกเรานะฮะก็คือมื้อที่3นะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะก็คือเราจะทำอะไรจะกินอะไร ไปดูกันเลยไปดูกันเลยไป
หยิบผักขึ้นมาแล้วก็หยิบเนื้อปลาใส่
ปลาใส่ใช่ไหม
เนื้อปลาใส่ แล้วก็เอาเส้นขนมจีน
ก็เอา เส้นขนมจีน
นะ
ใส่เข้าไปแล้วแต่เรา
แล้วถ้าเราอยากได้ผักอันนี้เราก็ใส่ไปเลยแต่เราไม่กินเราก็ใส่น้ำจิ้ม
ครับผม
ลวกน้ำจิ้มก็ลวกน้ำจิ้มแล้วก็ห่อ
แล้วก็
ใส่ปาก
เอา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เมียง
อร่อยมาก เอาละฮะ คลิปของเราก็จบเพียงแค่เท่านี้แหละก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนั้นแหละนะก็คือPEMUDAของพวกเราฮะมีกระเจนายูบ้างมีกระเจเชียบ้างอันนั้นก็แปลกันไปนะฮะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ฮะบ๊ายบายคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายทุกคน
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ฮะ บ๊ายบาย